ความคิดริเริ่มของกลุ่ม ในปีพุทธศักราช 2561 ทางโบสถ์คริสตจักรได้ทำการสนับสนุนกลุ่มแม่บ้านที่มีสมาชิกจำนวน 14 คน ในการทำผลิตภัณฑ์แปรรูป เริ่มต้นด้วยการนำปลามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ปลาแดดเดียว หมูแดดเดียว และน้ำพริก หลังจากนั้นได้มีมูลนิธิภายในตำบลที่ชื่อมูลนิธิพัฒนารักษ์มาจัดอบรมเกี่ยวกับการแปรรูปถนอมอาหาร ประธานกลุ่มนำโดย นายโยฮัน ดำรงพนาวัน ได้แนะนำให้สมาชิกเข้าร่วมการอบรม เพื่อนำความรู้ที่ได้รับจากการแปรรูปอาหารมาพัฒนา และปรับสูตรให้เป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์และรสชาติเป็นของตนเอง วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งกลุ่ม คือ เพื่อแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่มีอยู่ในชุมชน ลดการสูญเสีย สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน และเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับวัตถุดิบที่มีในชุมชน อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิก และเกิดการจ้างงานภายในชุมชนอีกด้วย สินค้าที่ผลิตขึ้นมาเป็นอันดับแรกคือ ผักเหลียงปลารมควัน ซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นของชุมชนชาวกะเหรี่ยง และมีผักชนิดนี้อยู่ในชุมชนเป็นจำนวนมาก คนในชุมชนนิยมรับประทานกันเยอะ เหมาะแก่การนำมาแปรรูปเพื่อพัฒนาและต่อยอด เพื่อยกระดับและพัฒนาคุณภาพสินค้าให้ดียิ่งขึ้น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนคริสตจักรสังขละบุรี ได้ดำเนินการจดทะเบียนผลิตภัณฑ์ขึ้นเป็นสินค้าโอท็อปกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสังขละบุรี ในวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 ซึ่งนับเป็นก้าวสำคัญในการต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่มาตรฐานระดับประเทศ กลุ่ม มีการบริหารจัดการกลุ่มตามหลัก 5 ก ดังต่อไปนี้ การรวมกลุ่ม เริ่มจากการรวมตัวของกลุ่มแม่บ้านในชุมชน โดยมีโบสถ์ให้การสนับสนุนงบประมาณเริ่มต้น 20,000 บาท เริ่มจากการแปรรูปปลาและผลิตภัณฑ์ให้หลากหลายมากขึ้น ในกลุ่มได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารกลุ่มอย่างชัดเจน มีรายนามดังต่อไปนี้ โดย นายโยฮัน ดำรงพนาวัน ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคริสตจักรสังขละบุรี กติกาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคริสตจักรสังขละบุรี มีรายละเอียดในการดำเนินการดังต่อไปนี้ คือ รายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์กลุ่ม เมื่อหักรายจ่ายแล้ว หากคิดกำไร 100% จะดำเนินการโดยจ่ายเป็นค่าแรงให้แก่สมาชิก 90% ที่เหลืออีก 10% แบ่งออกเป็น 3 ส่วนดังนี้ เงินทุนสมทบหรือเงินทุนหมุนเวียน 3% ปันผลให้แก่สมาชิก 5% และกิจกรรมสาธารณประโยชน์อีก 2% ในส่วนของกองทุน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนคริสตจักรสังขละบุรี มีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 35,500 บาท และในภาพนี้คือตัวอย่าง ผลประกอบการย้อนหลัง 3 ปี ตั้งแต่ปี 2565 จนถึงปี 2567 ในส่วนของกิจกรรม สมาชิกมีส่วนร่วมในกิจกรรมกลุ่ม 100% โดยปฏิบัติตามกฎระเบียบของกลุ่มตามที่กำหนด และมีกิจกรรมที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสมาชิกกลุ่มให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โดยสมาชิกจะมาร่วมกันแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม กลุ่มได้มีการวางแผนพัฒนาไว้ 2 แนวทางหลัก ได้แก่ แผนพัฒนาการบริหารจัดการกลุ่ม และแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์กลุ่ม ซึ่งทั้งสองแนวทางสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลภายใต้โครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ พร้อมกันนี้ กลุ่มยังได้แสวงหาความร่วมมือจากองค์กรภายนอก เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการดำเนินงาน โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เช่น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสังขละบุรี ในด้านการอบรมให้ความรู้ด้านการตลาด สนับสนุนบรรจุภัณฑ์และฉลากสินค้า รวมทั้งช่วยสนับสนุนในด้านการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม สำนักงานเกษตรอำเภอสังขละบุรี ในด้านการให้ความรู้การบริหารจัดการกลุ่มในรูปแบบของวิสาหกิจชุมชน และการจัดทำแผนพัฒนากิจการ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ในด้านการอบรมการแปรรูป และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ กองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดกาญจนบุรี 8 ให้การสนับสนุนตู้อบรมร้อนและตู้แช่ และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สนับสนุนอาคารแปรรูป อุปกรณ์การผลิต และวัสดุงานครัวเป็นต้น การดำเนินกิจกรรมตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคริสตจักรสังขละบุรี มีการดำเนินงานเพื่อลดต้นทุนการผลิต โดยการบริหารจัดการด้านวัตถุดิบและการตลาด ดังต่อไปนี้ ด้านวัตถุดิบ คือ 90%ของวัตถุดิบ จะมาจากชุมชนภายในหมู่บ้าน โดยการส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัวและพืชพื้นถิ่นอย่างน้อย 30 ชนิด ปัจจุบัน กลุ่มสามารถนำผักสวนครัวมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้แล้วจำนวน 10 ชนิด ดังต่อไปนี้ ชะอม ส้มป่อย ใบบัวบก มะรุม ผักรส ผักเหลียง ผักหวาน ดอกดิน และน้ำยาขนมจีนหยวกกล้วย ทางด้านการจำหน่ายการตลาด กลุ่มจะมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายในชุมชน ออกร้านตามงานที่ส่วนราชการสนับสนุน รวมทั้งการจำหน่ายออนไลน์และจำหน่ายในต่างประเทศอีกด้วย และกลุ่มได้จัดทำแปลงผักสวนครัว เพื่อนำมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้า อีกทั้งกลุ่มยังมีส่วนร่วมกับผู้นำชุมชนและสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสังขละบุรี ขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยการส่งเสริมและสนับสนุนการปลูกผักสวนครัว ในสถานศึกษาและศาสนสถาน ความสามารถในการจัดการกิจกรรมของกลุ่ม กลุ่มได้นำทุนทางสังคมและภูมิปัญญาท้องถิ่น มาพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยวัตถุดิบที่มีภายในชุมชน อย่างเช่น ส้มป่อย ใบชะอม และผักเหลียง ซึ่งสะท้อนอัตลักษณ์ท้องถิ่น พร้อมสร้างรายได้และต่อยอดสู่การพัฒนาเป็นสินค้าโอท็อปด้วยแนวคิดเชิงนวัตกรรม อีกทั้งกลุ่มยังทำหน้าที่เป็นแหล่งเรียนรู้ ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์แก่ผู้ที่สนใจ และยังมีการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ในช่องทางต่างๆ อาทิ มีการจัดทำเฟซบุ๊กขึ้นมาเพื่อใช้ลงข้อมูลข่าวสารการดำเนินงานของกลุ่ม และเพื่อประชาสัมพันธ์สินค้าออกไปในวงกว้าง และการทำประชาสัมพันธ์ในรูปแบบอินโฟกราฟิกเป็นต้น กลุ่มมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหาชุมชนดังต่อไปนี้ โดยกลุ่มมีการสร้างสรรค์สินค้าหรือผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ตอบสนองต่อสมาชิกและชุมชน อย่างผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนั้น ส่วนใหญ่มาจากวัตถุดิบที่ได้จากท้องถิ่น เช่น ผักสวนครัวหรือผักพื้นถิ่นต่างๆ ที่คนในชุมชนได้ปลูกไว้ภายในครัวเรือน ดังภาพต่อไปนี้ และกลุ่มยังมีการนำเทคโนโลยีมาต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น ได้รับการสนับสนุนตู้อบความร้อนจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อนำมาพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้น ในด้านการสร้างผลประโยชน์แก่สังคมและสาธารณะ กลุ่มมีการจัดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ อย่างการเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงานด้านการแปรรูปอาหาร และมีการจัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารแก่คนในชุมชนช่วงเทศกาลสำคัญ และกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวเพื่อเป็นต้นแบบให้แก่บุคคลอื่น ๆ อีกด้วย กลุ่มได้ยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล โดยยึดหลักความโปร่งใส มีระเบียบกติกา มีสวัสดิการให้แก่สมาชิก และสร้างผลประโยชน์ให้แก่ชุมชนโดยรอบ อีกทั้งกลุ่มยังเคยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในด้านวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2568 อีกด้วย